สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ โหมดนี้นะเออก็จะเป็นโหมด Love Story นะคะ การตามหารักแท้นะคะ ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เพื่อนๆสามารถดูนะใต้คลิปนี้นะคะ ที่กวางนั้นนะคะ ลงไว้ให้ได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ และก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ ทุกๆคนเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องในการดูดวงนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ สินค้านิดนึงนะคะเอ่อสินค้านะคะที่กวางมีจำหน่ายตอนนี้นะคะ ก็เอ่อให้เข้ากับยุคโควิดนะ ที่เพื่อนๆทุกคนบางคนอาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ หรือ work from home นะคะ แนะนำเลยค่ะหมูแดดเดียวนะคะเอ่อกวางโจวนะนี่นะคะ เป็นแบรนด์นะคะ อร่อยมากนะ แม่หมอกวางการันตีนะคะ ก็จะมีนะคะสองแบบสองไซส์ให้กับเพื่อนๆเลือกนะคะเออแบบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ราคาแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ อาหารแปรรูปนะคะ อร่อยอร่อยนะสำหรับใครนะคะที่ต้องการนะคะของกินนะคะ ไว้ติดตู้เย็นก็ต้องหมูแดดเดียวกวางโจวค่ะอ่ะโอเคนะ ต่อไปนะคะสินค้านะคะ ที่กวางจะนำเสนอต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับดวงดวงเนี่ยแหละนะ เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ เท่านั้นนะเพื่อนๆอย่านะคะเอ่อคิดนะและรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะ จะต้องช่วยเราให้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ใส่เพื่อเสริมเท่านั้นนะคะ เพื่อความสบายใจนะ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ กวางไม่การันตีนะคะ ในเรื่องของหินมงคลอะไรทั้งนั้นนะ กวางไม่โฆษณาอะไรนะคะ ที่โอเวอร์นะ ถามว่ามันช่วยเราไหมนะคะสำหรับส่วนตัวกวาง กวางว่าไม่ได้ช่วยนะ เพื่อความสบายใจนะคะ เสริมนะคะ ร่างกายนะคะ ให้กับเรานะคะ เพื่อความสวยงามมันก็เป็นแค่ความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ อะไรก็ตามที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เครื่องรางของขลังนะคะ ไม่ได้เป็นตัวการันตีอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่เราใส่เพราะความเชื่อความสบายใจนะ เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกมันอุ่นใจก็เท่านั้นเองนะสำหรับกวางนะคะ ก็ใส่นะเป็นหินรถคอร์สนะคะ ซึ่งในทางความเชื่อเขาจะบอกว่านำพลังในเรื่องของรักแท้ความรักมาให้นะคะ มันก็เป็นแค่ความเชื่อนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะความรักจะดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนหรือเปล่านะอ่ะโอเคนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ อยากให้กวางร้อยตามวันเดือนปีเกิดหรือยังไงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ อยากได้นะคะ หินมงคลความเชื่อแบบไหนนะคะ ก็สามารถนะคะทักมาถามไลน์กวางก่อนได้นะคะอ้าวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในเรื่องของการดูดวงนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เอ่อเพื่อนๆชาวตุลนะคะลัคนาตุลนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะเดี๋ยวกวางจะขอเปิดไพ่พลังงาน Energy นะคะให้กับชาวตุลลัคนาตุลนะคะในแง่ของความรักนะคะขึ้นมาก่อนนะสามใบนะคะว่าช่วงนี้นะคะชาวตุลลัคนาตุลนะคะคุณได้รับพลังงานใดนะคะเกี่ยวกับความรักนะคะอาจจะมีทั้งเรื่องดีไม่ดีเข้ามานะคะสิ่งใดที่กวางรู้สึกว่าควรจะเปิดขยายก็จะเปิดขยายให้นะคะอะไรที่ดีก็เก็บไว้เป็นพลังงานบวกนะคะ อันสิ่งไหนนะคะที่ไม่ดีนะคะก็เก็บเอาไว้นะคะเป็นการแนะนำจากไพ่นะคะการแจ้งเตือนเท่านั้นเองนะคะ Energy สามใบให้กับตุลลัคนาตุลค่ะ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ โอเคเนาะสิบเหรียญโอ้โห แล้วก็มีไพ่เด็กไม้เท้าเข้ามานะคะครอบครัวแสนอบอุ่นความรัก นะคะแสนอบอุ่นแสนละมุนละไมช่วงนี้รู้สึกมีความเติมเต็มนะคะ ในชีวิตคู่นะคะที่คุณปรารถนานะคะหรือใครปรารถนาพบคู่แท้รักแท้นะคะคุณจะได้เจอจากการเดินทางนะคะอาจจะเป็นคนระยะทางไกลนะคะจะมีการเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะจากปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเคยมีปัญหานะคะเกี่ยวกับครอบครัวนะความสัมพันธ์ที่เป็นอุปสรรคนะคะได้ผ่านพ้นไปแล้วล่ะช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงของความสมหวัง สำหรับตุลนะ คุณจะได้อะไรนะ คุณอาจจะมีการร่วมกันกับคนรักนะคะซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินนะหรือคนรักนะคะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะหรือนำสิ่งของมีค่ามาให้คุณก็ได้นะคือตรงนี้มันมีคุณค่านะคะต่อความรู้สึกทางใจของคุณนะคะแล้วก็ทางด้านร่างกายของคุณคือความสบายกายและสบายใจค่ะคุณอาจจะพบโซเมทที่มีฐานะร่ำรวยนะ โอเคนะคะไม่ใช่แค่ฐานะร่ำรวยอย่างเดียวนะหมายถึงว่าจิตวิญญาณนะคะของคนที่เป็นคู่ครองเรานะคะคู่แท้ของเรานะคะเขาอยากจะดูแลคุณนะหรืออยากจะสร้างความ perfect ให้ความรักครบวงจรนะคะในแบบที่เขานะคะได้สัญญาไว้ไม่ให้คุณนั้นต้องลำบากอะไรเลยนะชาวตุลคะ อ่ะคุณอาจจะเจอคนที่รักคุณจริงๆนะคะเป็นรักแท้ของคุณนะคะอาจจะเจอรักนะคะที่มาอย่างถูกต้องและถูกใจด้วยนะอะไรก็ตามนะที่ผ่านมานะที่คุณเคยผ่านมาในปัญหาของความรักนะคะที่ มันขมุกขมัวนะที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะคะมันอยู่ภายใต้เงาจันทร์นะคะ คุณผ่านลูปนั้นมาแล้วนะคุณมีการเริ่มต้นใหม่กับความรักที่ใช่ความรักที่ดีคู่แท้นะคะจากการที่คุณ move on จากคนที่ไม่ใช่นะคะ การที่คุณนั้นนะคะออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่งและเดินมาป้ายหน้านะคะคุณได้พบกับคนคนหนึ่งนะคะที่รักคุณด้วยใจจริงอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องบอกให้คุณรอนะคะโอเคไหม อ่าต่อไปนะคะ พลังงานของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ กวางขอสิบใบอะค่ะชาวตุล สิบใบให้กับชาวตุลลัคนาตุล รูพลังงานความรักของคุณนะคะ อืม หกไม้สองไม้นะคะแปดไม้ สองดาบ นี่ไพ่ Temperance นะคะ กวางขออนุญาตนะคะเปิด สิบใบทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะจะได้อ่านทีเดียวกันเลยเนาะ เก้าไม้ ราชินีไม้เท้า โอเค ราชินีพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าดาบเข้ามานะคะเอ่อชาวตุลลัคนาตุลนะคะปัญหาความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะเจอในหลูพลังงานของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเป็นปีๆนะ ในบางคนนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณก็คิดนะว่าคุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไหมนะคะ คุณจะสามารถนะคะคาดหวังกับคนคนนี้ได้จริงๆไหมนะคะแล้วปรากฏว่านะคะจากที่คุณคิดไม่ถึงเลยนะว่ามันจะเป็นไปได้มันกลับเป็นไปได้นะคุณมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะมากขึ้นนะ เขาอาจจะมีการแก้ไข นะคะในสิ่งที่เขาทำพลาดไปนะหรือเขาอาจจะ รู้สึกผิดนะคะ กับการกระทำอะไรบางอย่างของเขานะที่อาจจะเคยทำคุณเสียใจอยู่ตลอดเวลานะอาจจะเป็นปัญหาอะไรก็ได้ปัญหารักซ้อนนะคะชาวตุลลัคนาตุลอาจจะเจอในรูปพลังงานนี้นะคะแต่ในเรื่องปัญหานี้นะคะมันกำลังจะจบลงนะจากการที่คุณนั้นนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายนะคะ ให้เวลาเขานะคะในการที่เขาจะไปแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปอะชาวตุลแสดงว่าคุณต้องแสดงออกอะไรสักอย่างที่มันเป็นความเด็ดขาดอ่าที่มาจากตัวคุณนั่นแหละนะคุณอาจจะอยากจะ move on จากจุดจุดนี้นะคะ เอ่ออยากจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรกับชีวิตของตัวเองนั่นคุณอาจจะไม่เน้นค่ะว่าการเริ่มต้นของคุณนั้นจะเป็นเรื่องของความรักหรือไม่นะคะแต่คุณเน้นนะคะที่ว่าวันนี้นะคะคุณก็ต้องกลับมารักตัวเองแล้วหรือเปล่านะถ้าความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันลากยาวมานะคะในสถานะที่มันไม่ชัดเจนนะคะคุณน่าจะเจอในลักษณะฝ่ายตรงข้ามที่เขากลับไปกลับมาหรือเปล่าประมาณนี้นะคะเหมือนที่ผ่านมานะเขาปล่อยให้คุณรอนะคะหรือว่าแช่แข็งความสัมพันธ์นะคะ เต็มไปด้วยความหวังความขายฝันนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นจินตนาการไปต่างๆนานาว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะคุณจึงรออยู่ตรงนี้นะคะรออยู่ที่เดิมทั้งๆที่ตัวคุณเองนะคะก็อยากจะออกไปจากตรงนี้จะแย่อยู่แล้วนะคะจาก ความรู้สึกนะคะของคุณน่ะ นะคะที่เอ่อคุณรู้สึกว่า เขานั้นนะคะ เสนอนะคะให้คุณรออยู่ตรงนี้นะคะด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งก็ไม่รู้อะและทำให้คุณจินตนาการนะคะหรือคิดว่าเขาจะต้อง ทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะคุณจึงอยู่ในระยะเวลารอไงคะแต่พอบทที่คุณจะ move on ไปจากตรงนี้นะคะตุล มันทำให้เขานั้นนะคะ จัดการกับความสัมพันธ์นี้นะคะหรือจัดการกับ เรื่องราวปัญหาที่มันค้างคาในฝ่ายเขานะคะมากขึ้นนะคะนั่นเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากจะเสียคุณไปเพราะห้าดาบมันเข้ามานะคะในตำแหน่งของเขามันเหมือนกับว่าเขา รู้สึกว่าคุณกำลังจะไปจากเขา ซึ่งชาวตุลลัคนาตุลนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายนะคะทำให้เขารู้สึกแบบนั้นอืมประมาณนี้หรือว่า เขาค่อนข้างที่จะมีเวลาให้คุณน้อยลงนะคะในอดีตที่ผ่านมากวางมองว่าคุณสองคนน่าจะมีปัญหานะคะเรื้อรังนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องรักซ้อนบางคนก็มีเข้ามานะคะบางคนนะคะมีแม้กระทั่งปัญหานะคะเออเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกันแล้วแบบเราแทบจะไม่ได้เจอกันเลยประมาณนี้นะแล้วความสัมพันธ์ก็แช่อยู่ตรงนั้นคุณก็รออยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้พัฒนาอะไรนะคะซึ่งในอดีตนะคุณมองไม่เห็นอนาคตนะคะกับคนคนนี้เลยว่าจะไปยังไงต่อนะคะแต่ที่คุณต้องรอนะคะเพราะคุณมีความฝันกับเขามากมายและคุณก็พยายามจะเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาจะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ค่ะอัศวินเหรียญเขามาค่ะ นั่นแหละการที่คุณสร้างบทเรียนนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปนะคะ มันเหมือนกับว่าเขานะคะเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าในตัวคุณก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าเขากำลังจะเสียคุณไปไงคะชาวตุลลัคนาตุลมันมีอัศวินเหรียญเข้ามาฉะนั้นเขาจึงเร่งฝีเท้านะคะตัวเองหรือเร่งการกระทำของตัวเองนะคะให้เขานั้นนะคะจบปัญหาในส่วนของเขาเพื่อที่จะทำตามสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับคุณนะคะอัศวินเหรียญนะคะ คุณยังลังเลอยู่หรือปะ สองดาบเข้ามานะคะ สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งมากทุกครั้งที่ เขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปเนี่ยเหมือนคุณจะ move on จริงๆแล้วนะจะไปจริงๆแล้วนะประมาณนี้นะคะคุณก็ไม่ได้ขอร้องให้เขาตื้อเขายื้อเขาตามการที่คุณแสดงออกนะคะ ที่คุณห่างๆจากเขาไปนะคะหรือที่คุณแสดงออกว่าคุณจะ move on ไปจากเขานั่นคือ ไม่ใช่การแสดงอย่างใดนะไม่ใช่การแสดงเพื่อให้เขานะคะมาสนใจหรือไม่ใช่ ความรู้สึกของเราที่เราอยากเรียกร้องความสนใจแต่คุณคิดที่จะไปจริงๆประมาณนี้นะ แล้วเขาก็กลับมาทุกครั้งหรือเปล่าชาวตุลลัคนาตุลนะคะมันเหมือนกับว่าคุณเจอเหตุการณ์ซ้ำๆนะคะจนคุณไม่แน่ใจอะนะว่า ช่วงเวลาไหนที่เขากลับมาแล้วเขาจะแก้ไขจริงๆนะหรือว่าเขากลับมานะคะเพื่อที่จะดึงคุณไว้แช่คุณไว้อยู่จุดเดิมหรือเปล่านะคะแต่ครั้งนี้นะคะคุณอาจจะเห็นว่า เหมือนเขาจะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะจากที่คุณโดนแช่นะคะสถานะความสัมพันธ์นะคะมาเป็นเวลานานๆนะนะโอเคนะคะ การรอคอยของคุณนะคะช่างยาวนานเหลือเกินตุลหกไม้เท้า นะคะ คุณอาจจะแบบ ลืมการคาดหวังนั้นไปเลยก็ได้แบบแทบจะไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะว่า เขาจะทำให้มันเป็นจริงเป็นจังหรือไม่นะคะแต่ปรากฏว่าค่ะคุณได้รับการติดต่อจากเขากลับมาก็ได้นะคือลืมลืมที่จะคาดหวังจากเขาไปแล้วนะจนคุณไปฟิกในเรื่องงานหรือกิจกรรมอื่นๆนะคะไปแล้วนะคะจนคุณเกือบอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่มีเขาอะเก็ตปะและทีนี้เขาก็กลับมานะคะพอดีนะคะและนั่นก็ทำให้คุณรู้สึกกังวลและสับสนว่าเอาแล้วคุณจะเอายังไงดีกับชีวิตของคุณประมาณว่าคุณจะเลือกตัวเองตัวของคุณเองหรือว่า คุณจะกลับไปให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่คุณมีช้อยนะคะอยู่ในความคิดนะมันก็ยังเป็น question mark นะคะเป็นคำถามนะคะในความรู้สึกของคุณนะคะว่า คุณจะมีเขาอยู่ในชีวิตดีไหม นะคะหรือจะไม่มีเขาในชีวิตดีกว่าประมาณนี้นะอันนี้นะคะ ไพ่ไม่ตัดสินให้คุณนะคุณไปคิดเอาเองนะไปคิดต่อเองนะคะเออเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่เคยได้ดั่งใจคุณเมื่อในอดีตนะคะหรือเขา ไม่ได้เป็นคนนะคะที่ดีในแบบที่คุณต้องการก็ได้นะคะในอดีตเขาอาจจะ ทำอะไรให้มันคลุมเครืออ่าไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะแต่ณปัจจุบันตามหน้าไพ่นะคะเท่าที่มอง มันเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาแก้ไขนะคะแล้วเป็นคนดีสำหรับคุณนะคะในแบบที่คุณต้องการ แต่นั่นมันก็อยู่ที่การไต่ตองชั่งใจของคุณอีกทีนะคะว่า คุณนั้นนะคะจะให้โอกาสเขานะคะในเวลาที่เกือบสายหรือว่ามันสายไปแล้วอันนี้ไปคิดเอานะโอเคค่ะ อานะตุลนะอยู่ที่คุณนะคะมันเหมือนว่าบทที่เขาจะกลับมาดีอะคุณอะนะเหมือนบทที่จะกลับมานะคะเป็นครอบครัวเป็นความรักเป็นคนดีของคุณนะคะในแบบที่คุณเคยคาดหวังมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่คุณไม่คาดหวังแล้วไง มันเป็นอย่างนั้นอดีตเคยคาดหวังนะคะแต่เขาไม่เคยทำได้เลย แต่บทที่คุณนั้นนะคะเลือนลางนะคะความคาดหวังนั้นลงมาเขากลับอยากจะทำให้มันสำเร็จ โอเคไหม อ่าประมาณว่า อย่ากลับมาเป็นคนดีนะคะในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ได้นะคะนั่นมันอาจจะสายเกินไปสำหรับคุณไหมนะคะนี่ก็เป็นคำถามซึ่งคุณต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองค่ะ อ่าสิ่งที่ควรจะเปิดเป็นไพ่ขยายนะคะ ไพ่ขยายให้ไพ่ขยายให้กับชาวตุลนะ กวางขอไพ่เก้าไม้เท้าดีกว่าเห็นไหมคุณลังเลที่จะ ออกมา จากเขานะคะ แล้วก็ลังเลที่จะไปต่อจากกับเขาด้วยนะ เหมือนเหมือนมันสับสนเป็นช่วงรอยต่อไหมนะ เหมือนพิสูจน์อีกครั้งดีกว่าไหม เหมือนเขาก็กลับมาดีนะ เขาก็เหมือนจะสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองได้นะคะ ในระยะเวลาที่มันเกือบจะสายอะดีกว่านะ ถ้าสมมุติมันสายไปแล้วอะนะ คุณจะไม่มีแม้กระทั่งโอกาส ไม่มีเวลาที่จะคิดลังเล แต่ที่คุณยังลังเลนะคะ คุณอาจจะอยู่ในรอยต่อของคำว่าเกือบสายกับสายไปแล้วอะเก็ตนะ ขอผ้าขยายเก้านะคะ ไม้เท้าให้กับตุลหน่อยสิ เก้าไม้เท้าให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย คุณเป็นผู้เลือกบ้างดีกว่านะตุลนะคะ เอ่อ เวลาที่ผ่านมานะคะ คุณให้เวลาเขามากพอแล้วนะ ที่จะให้เขาเลือกไปทำสิ่งต่างๆได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วคุณต้องอยู่จิตที่จะต้องโดนแช่แบบนี้นะ ต่อไปนี้คุณเป็นฝ่ายเลือกบ้างดีกว่า อ่ะ หนึ่งไม้เท้า เก้าไม้เจ็ดถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า คุณเคยรอให้เขาใช้เวลา นะคะ หมดไป นะ กับสิ่งที่คุณเคยให้เขาไปหลายๆครั้งซะเยอะ จะเรียกว่าคุณสูญเสียเวลาในชีวิตไปนะคะ ตรงนั้นก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองก็อยากจะมีโอกาสได้เลือกบ้างได้ไหมอะนะ ที่คุณยังเป็นฝ่ายรอเขาได้เลยนะ แล้วถ้าบทที่คุณจะให้เขารอคุณตัดสินใจบ้าง มันจะเป็นไรไปอะ เห็นปะ คุณก็ยังมีโอกาสให้เขาอยู่นะ ถ้า เขาสามารถตอบโจทย์นะคะ บางอย่างให้คุณได้อย่างชัดเจนอะ ประมาณเนี้ย คุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขานั่นแหละนะคะ โอเคนะ สำหรับ ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ใน episode นี้นะคะ เป็นการแก้ไขนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมีปัญหานะคะ แล้วดูเหมือนว่ามันเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ กับฝ่ายตรงข้าม แต่ทีเนี้ยความรู้สึกของตุลนะคะ คุณเป็นฝ่ายลังเลอะ คุณยังลังเล คุณไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ไหม มันจะสามารถที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกันได้จริงๆใช่ไหม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูพลังงานไพ่ เอ่อ เป็นความรู้สึกของเขากันเนาะ เป็นไพ่น่ะ ใบเนี้ย อัศวินเหรียญนะคะ มาพร้อมราชินีไม้เท้าเนี่ย เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอะ เอาจริง สำหรับตุลนะ นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบไม่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณมากเท่าไหร่นะ ว่าคุณสูญเสียความรู้สึกกับเขาไปมากแค่ไหนนะคะ อยู่ๆเขาก็กลับมาใส่ใจสนใจนะคะ เขามีแรงขับเคลื่อนด้วยความเด็ดขาดของคุณ คุณอาจจะใช้ความเด็ดขาดของคุณนะคะ ให้เขานั้นมีแรงขับเคลื่อนนะคะ ได้มีการตัดสินใจสักทีเถอะนะ ถ้าไม่ตัดสินใจนะ คุณก็พร้อมจะเดินออกมาเสมอนะคะ อาทีนี้ขอไพ่ขยายเป็นไพ่ราชินีไม้เท้า โอเค ราชินีไม้เท้ามาบอกอะไรคะ มีไพ่ราชาดาบเข้ามา แล้วก็มีไพ่ แปดไม้เอ้ยแปดถ้วยค่ะโทษทีมีไพ่แปดถ้วยเข้ามานะคะ ใช่เขาเพิ่งจะมามองเห็นนะคะ คุณอยู่ตรงหน้านะคะก็ในก็ในเมื่อเวลาที่เขากำลังจะรู้ว่าคุณกำลังจะไปหรือเปล่านะอ่ะที่ผ่านมาตุลนะคะคุณอาจจะ ไม่ได้แสดงอาการนะคะว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆอ่ะแต่มันเหมือนกับครั้งนี้คุณไม่ดื้อดึงนะคะไม่ลังไม่ยื้อนะคะถ้าเขาจะไม่ตามคุณนะไม่ตามง้อคุณไม่ตามมาเคลียร์คุณก็ไม่ตามเหมือนกันคุณก็จะปล่อยให้เงียบหายไปแบบนั้นเหมือนกันแล้วคุณอาจจะเดินออกมาแล้วนะคะคุณอยู่ของคุณเงียบๆนะอยู่ในโซนของคุณในโลกของคุณนะคะที่คุณคิดว่ามันก็สบายใจดีนะคะแต่จะเป็นเขานะที่จะกลับมาหาคุณนะเมื่อเขารู้ว่าคุณเฮ้ยรอบนี้คุณเด็ดขาดจริงๆเนี่ย สิ่งนี้แหละนะคะมันสามารถกระตุ้นทำให้เขากลับมาได้อะเข้าใจปะมันมีช่องว่างด้วยเห็นปะ ช่องว่างนะคะเพื่อที่จะให้เขานั้นนะคะกลับมานะคะเอาถ้วยอีกใบหนึ่งมาวางไว้ตรงช่องเนี้ยนะคะซึ่งคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นจริงได้ไหมนะคะแต่เห็นว่าเขาจะกลับมานะ จริงๆอ่ะเหมือนกับว่าการเดินออกไปจากเขาเขาทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้ให้คุณเดาใจเขาเสมอนะคะแต่คุณก็คงไม่ไปเล่นเกมปริศนานะคะตรงนั้นหรอกนะคุณปล่อยผ่านไปนะคะจนวันนี้นะเขาเพิ่งรู้ตัวนะว่าเขากำลังจะเสียคุณไปโอเคชาวตุล อ่ะทีนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงคะเพราะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เข้ามาเนาะ ขอไพ่ขยายราชินีพระจันทร์ให้ตุลค่ะ มีไพ่ Tower โอ้ แล้วก็มีไพ่ The Fool โหใจคุณนะเอาจริงบางคน move on ได้แล้วนะคะ บางคน move on ได้แล้วนะคะ เหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าความรักของคุณที่มีต่อเขานะคะมันยังจะหลบหลบซ่อนๆอยู่ภายในใจก็ตามนะคะแต่เหมือนกับคุณก็โอเคกับตัวเองนะคุณก็อยู่ได้นะถ้าคุณไม่มีเขานะคะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณก็รองรับความเสี่ยงจากความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้วนะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนี้นะคะหรือคุณจะออกไปจากชีวิตเขาคุณก็รู้สึกว่ามันก็เสี่ยงเท่าๆกันนะฉะนั้นคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่มากกว่า The Fool และนี่นะคะอาจจะเป็นแค่บางคนเท่านั้นนะกวางไม่ได้บอกว่าตุลทุกคนนะคะจะไม่ให้โอกาสนะคะคนที่คุณเคยคาดหวังคุณอาจจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสก็ได้แต่โดยรวมนะคะชาวราศีตุลนะคะคุณมีความรักนะคะอยู่ในความรู้สึกกับเขาอยู่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณนั้นนะคะ ไม่มีเขาไม่ได้ไงคุณไม่มีเขาก็ได้ประมาณนี้โอเคนะ อืมเพราะคุณก็ชินแล้วค่ะนะมันชินแล้วนะคะกับความโดดเดี่ยวอะกับการที่คุณต้องอยู่คนเดียวแบบเนี้ย อืม โอเคค่ะเหมือนคุณก็กลับมาเป็นคนเดิมนะคะอยู่ในโลกของคุณเหมือนเดิมที่คุณเคยอยู่ ประมาณนี้นะเพียงแค่คุณหลุดพ้นหลุดพ้นจากโลกของเขานะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองโอเค อ่ะทีนี้นะคะ กวางจะขอเปิด อืม เป็นความรู้สึกของเขาเนาะตุลเนาะ อ่ะโอเคโอเคค่ะ กวางจะขอเปิดเป็น ความรู้สึกของเขานะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะเวลาเนี้ย มีไพ่พระเข้ามาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่เดทเข้ามานะคะ อืม มีไพ่อัศวินดาบเข้ามานะคะ มีไพ่ อัศวินไม้เท้านะคะ ขอใบสุดท้าย มีไพ่แปดเหรียญค่ะ ตัวเขาเหรอ เขารู้สึกว่าคุณเป็นทั้งชีวิตของเขาอะเอาเงี้ย เขาไม่สามารถขาดคุณได้นะคะ เอ่อเขารู้ตัวว่าเขาขาดคุณไม่ได้ก็ต่อเมื่อ คุณเงียบใส่เขา คุณไม่มี passion ใส่เขา ไม่มี passion อะไรเลย หรือก็ต่อเมื่อคุณทำท่าจะไปจากเขาจริงๆ คุณอาจจะไม่เคยใช้ วิธีนี้นะคะ กับเขาเลยนะ จนวันหนึ่งคุณได้กล้ามากพอนะ ที่จะใช้วิธีนี้คือความเด็ดขาด คือคุณจะเจ็บไม่เจ็บไม่รู้นะ แต่คุณรู้ว่าคุณต้องปกป้องตัวเองแล้วนะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณก็จะกลับมาปกป้องตัวเองนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเมื่อไรก็ตามที่ไม่มีคุณนะ โดยการที่คุณรักษาช่องว่างจากเขามานะ มันทำให้เขานั้นกังวลกระวายอยู่ไม่ได้ นะ ถ้าคุณจะไปจริงๆ โอเคไหม แต่ก่อนเขาเคยเงียบ เพราะเขามั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจว่า ต่อให้เขาเงียบหายไปเป็นเดือนยังไงนะคะ คุณก็ยังรอเขาที่เดิม และเขานะคะ ครั้งสุดท้ายที่เขาหายไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วพอเขากลับมาอีกครั้ง เขามองว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณทำให้เขารู้สึกใจแวบๆใจหวิวๆนะว่าคุณนั้นเอาจริงว่ะประมาณเนี้ย อ่ะ มีไพ่พระ มีไพ่เดท มีไพ่อัศวินดาบเข้ามา เนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาเองอะนะคะ พยายามจะดึงเรื่องราวดีๆ อดีตดีๆ การกระทำดีๆเนี่ย หรือเขาอาจจะพยายามนำเสนอนะคะ ตัวเขาว่าเขาเคยทำอะไรเพื่อคุณบ้างอะตุลประมาณเนี้ย เพราะเป็นไพ่พระใช่ปะเออ นะ เพื่อให้คุณระลึกได้จำได้นะ ว่าเขาเคยให้สิ่งนี้กับคุณนะ แต่เรื่องใดนะคะ ที่เขานะคะทำร้ายจิตใจคุณเขาไม่พูดนะ เออ เขาจะพูดในส่วนที่เขาทำอะไรดีๆให้กับคุณนะคะ ให้คุณระลึกได้จำได้นะ เขานะคะอยาก ที่จะนะคะเอาความดีของเขานั่นแหละนะคะทำให้คุณสับสนกระสับกระส่ายนะคะ สุดท้ายนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องอยู่ตรงนี้นะ เพราะเขาเคยดีกับคุณไง ประมาณเนี้ยนะ ฉะนั้นตุลนะคะ คุณแยกออกนะคะ ว่าอะไรคือความดีอะที่เขาเคยทำให้นะคะ แต่ผลกระทบจากการที่คุณเคยสูญเสียกับความรู้สึกของเขาในบางส่วนนะ ที่เป็นข้อเสียของเขาปัญหาโลกแตกโดยเฉพาะเรื่องการนอกใจนะคะ มันก็ทดแทนไม่ได้เลยค่ะ กับสิ่งที่คุณเสียไปนี่คือสิ่งที่ เขากำลังพยายามจะเสนอด้านดีของเขาเพื่อรั้งคุณไว้นั่นเอง โอเคนะคะ ตอนนี้เขาจะไม่ใช้อารมณ์กับคุณนะคะ ไม่โวยวายนะคะ เพราะเขานะคะจะต้องพยายามควบคุมนะคะ ความรู้สึกของคุณให้กลับมารักเขาให้ได้ไง โอเคไหม ให้เอาชนะใจคุณให้ได้ คุณน่ะยังรักเขาอยู่แหละนะคะ แต่คุณมีสตินะคะ ต่อความรัก ที่คุณมีต่อเขามากกว่าค่ะ คุณอาจจะเคยรักเขาแบบตาบอด แต่คือตอนนี้คุณตาสว่างแล้วไง คุณเห็นสัจธรรมอะไรมากมายนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจบ้างไงมีไพ่อัศวินไม้เท้าแปดเหรียญนะคะ เขาก็พยายามพิสูจน์ให้คุณเห็นเนาะ พยายามพิสูจน์ให้คุณเชื่อใจไว้ใจเขา แต่เขาจะใจร้อนมากเกินไปหรือเปล่านะคะ กับคำตอบที่เขาจะได้จากคุณ อันนี้คือการเริ่มต้นเองนะ ที่คุณเห็นว่าเขากำลังจะปรับปรุงแก้ไข นะคะ มันคงจะไม่ไม่ใช่แค่ใช้ระยะเวลาสั้นๆที่คุณจะมองเขานะคะ อีกยาวไกลค่ะ อีกหลายโจทย์นะ อีกหลายประเด็นนะคะ ที่คุณจะเช็คบิลกับเขา นะทีละเรื่องนะทีละเรื่องนะคะ จนกว่านะคะ คุณจะสามารถสร้างความไว้ใจเชื่อใจกับเขาได้นั่นแหละ โอเคนะ แสดงว่าความรักครั้งนี้คุณอาจจะยังให้โอกาสเขาอยู่ก็ได้นะคะ แต่เป็นโอกาสที่ คุณอาจจะให้เขายากมากขึ้น นะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่คุณเองก็ใช้เวลาเรียนรู้นะ กับความรู้สึกตรงเนี้ยนะคุณสูญเสียนะคะ พลังชีวิตพลังงานความรู้สึกอะไรกับเขาไปเยอะนะ ถ้าเขาจะกลับมาแล้วขอโอกาสจากคุณจริงๆ มันก็คงจะไม่ง่ายเหมือนเดิมประมาณนี้นะอ่ะนี่คือพลังงานความรักของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ก็ลองไปไต่ตองชั่งใจดีๆนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงาน energy ซึ่งคุณต้องตัดสินใจเองนะคะ ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ไหม กับชีวิตของตัวเองหรือว่าจะเริ่มต้นใหม่กับเขาคนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนเรื่องราวความรักใหม่ที่มันดีกว่าเดิมอ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย